ข้าวผัดอเมริกันนะฮะข้าวผัดอเมริกันข้าวผัดอเมริกันเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่เฮียจะพาไปกิน ข้าวผัดอเมริกันนะฮะ ตอนนี้เฮียอยู่หน้าสยามพารากอนนะฮะ ก็ร้านนี้ก็อยู่ใน สยามพารากอน ก็เดิมทีร้านนี้ โด่งดังมาจากในออนไลน์นะฮะ เป็นร้านเดียวที่ ขายข้าวผัดอเมริกันอย่างเดียวเลย ออนไลน์แล้วก็ชื่อเสียงโด่งดังมา ตอนนี้เขามาเปิดร้านแล้วนะฮะ จริงร้านเขาอยู่ที่ซอยอารีนะฮะ นี้ เขามาเปิดสาขาใหม่อยู่ที่สยามพารากอนก็ก่อนเข้าไปก็พาชมบรรยากาศของ พารากอนช่วงเทศกาล ปีใหม่นะฮะ แล้วเข้าไปกัน อันนี้เป็นร้านในฝันของสาวๆหลายๆคนนะฮะ นี่เราลงมาชั้น G ก็เดี๋ยวเฮียก็ไม่รู้ว่าร้านมันอยู่ตรงไหนนะ รู้แต่ว่ามาเปิดสาขาที่นี่แล้วเดี๋ยวเดินหาดูหน่อยกันแล้วกัน ก็พารากอนเช้าๆนี้ก็ดีนะฮะ แล้วเข้ามาแรกๆก็คนยังไม่เยอะก็ดูห้างน่าเดินดู โอเคเจอแล้วนะฮะ ที่ร้าน Lucky Hungry ก็อันนี้เป็นร้านข้าวผัดอเมริกันนะฮะ ตอนนี้เฮียยืนอยู่หน้าร้านเขานะฮะ ก็มายืนดูเชฟกำลังทำอยู่ ก็ซ้ำข้อมูลอีกทีนะฮะร้านเขาเดิมจริงอยู่ตรงซอยอารีนะฮะ แต่ตอนนี้เขามาเปิด เป็นบูธที่สยามพารากอน ก็เดี๋ยวเราดูเมนูหน่อยกันแล้วกัน อันนี้เป็น เมนูของเขานะฮะ ก็มีหลายแบบเลย ช้าๆนะ
ได้นะคะของเราจะเป็นข้าวผัด อเมริกันนะคะ
จ้ะตามมาจากซอยอารีเนี่ย
ได้ค่ะ
อันนี้มีอะไรแนะนำบ้างเนี่ย
ที่นี่ signature ของเราจะเป็น rosemary chicken ค่ะ เป็นไก่กรอบคลุกซอสโรสแมรี่นะคะ
อ๋ออันนี้ที่มาทำอันนี้มันใหม่ไม่ใช่เหรอ อันนี้ใหม่ไม่ใช่เหรอ signature มันอีกตัวนึงป่ะ
Signature จะเป็น chicken supreme ค่ะตัวนี้จะเป็น best seller ค่ะ
ใช่ไหม อืม
Signature ยังคงเป็น chicken supreme ค่ะ เป็นข้าว มะเขือเทศค่ะทานคู่กับไข่กุนซีแล้วก็ซอส supreme ค่ะ
อ๋อ นี่คลาสสิกเขาเปลี่ยนมาเป็น rosemary chicken ใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคเอาที่หนึ่ง
ได้ค่ะรับข้าวเป็นแบบดั้งเดิมหรือว่าเข้มข้นดีคะ
ขอเป็นดั้งเดิมนะ
ดั้งเดิมใส่ลูกเกดไหมคะ
ใส่ฮะ
ใส่ลูกเกดด้วยนะคะไข่ดาวรับเป็นไข่เยิ้มหรือว่าไข่
ไข่เยิ้มไข่เยิ้ม
ไข่เยิ้มนะคะรับอะไรทานเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
นี่อะไรอ่ะ
รับเครื่องดื่มทานเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ขอเป็นน้ำเปล่าดีกว่ามั้ง
ค่ะ
โอเคมาแล้วนะฮะ อันนี้เป็นข้าวผัดอเมริกัน ที่ไม่มีขายใน อเมริกานะฮะแต่อยู่ในเมืองไทย ร้านนี้ชื่อร้าน Lucky Hungry นะฮะ ก็เป็นร้านที่โด่งดังมาจากในโซเชียลนะฮะก็คือร้านเขาขายอย่างเดียว ขายข้าวผัดอเมริกันขายจนโด่งดังนะฮะขายดีมาก ก็เขามาเปิดร้านอยู่ตรง ซอยอารี แต่วันนี้ที่เฮียพาไปกินเนี่ยก็คืออยู่ใน ห้างสยามพารากอน ก็เพิ่งมาเปิด ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว โอ้โหหน้าตาน่ากินมากนี้บอกว่า เป็นข้าว ผัดอเมริกันที่ โด่งดังที่สุดในชั่วโมงนี้นะฮะ ก็สำหรับเฮียก็ว่าเป็นข้าวผัดอเมริกันที่ ดีที่สุดในชั่วโมงนี้ของประเทศนี้เลย เราคงไปหากินที่อเมริกันไม่ได้นะฮะ ในจานก็จะมี เป็นไข่ดาว ก็มีแฮม แล้วมีไส้กรอก อันนี้ที่เห็นแวบๆตรงนู้นน่าจะเป็นเนื้อหมูนะฮะ ก็อันนี้เป็นไก่ทอด อันนี้จะเป็นไก่ทอดกรอบนะฮะ เมื่อกี้เฮียเอา ช้อนกดไปโอ้โหไก่กรอบมาก หน้าตานะฮะ นี่ไส้กรอกนะฮะ อันนี้ไข่ดาวเราสั่งได้นะ ไข่ดาวเราจะบอกว่าเอาสุกมากสุกน้อยเอาเยิ้มไม่เยิ้มก็ทางร้านเขามีให้เลือกมา อันนี้ก็ เป็นแฮมนะฮะ ก็ นะมากินกัน ก็ ข้าวผัดอเมริกันที่คนอเมริกันไม่รู้จักนะฮะ เดี๋ยวขอชิมข้าวก่อน นี่เป็นข้าวผัดอเมริกันที่มีลูกเกดอยู่นะฮะ มีลูกเกดอยู่ ข้าวดีอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นไส้กรอกนะฮะ ชิมดู ก็เป็นไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ต ไส้กรอกอร่อย มา ไล่ทีละอย่างเลย อันนี้เอาแฮมนะฮะ นี่แฮมนะ แฮมก็เป็นแฮมอย่างดีเนาะ อันนี้ที่สงสัยมากเลยอันนี้คืออะไร ก็ เป็นหมู แบบ คล้ายๆไส้เบอร์เกอร์ อันนี้ที่มีชื่อเสียงของเขา เลยก็ว่า ตอนที่เขาขายนะ นี่ก็เป็นไก่ เขาเป็นไก่ที่ว่าเขาเป็นแบบกับชุบ โรสแมรี่ซอสโรสแมรี่ไปทอดอะไรทำนองเนี้ย ดูไก่ก็ทอดดีมากเลยไก่ดูแบบ ไก่กรอบมากเลย อืม อืม โอ้ ไก่อร่อย ถามว่าเหมือนอะไร เหมือนร้านไหน ไม่เหมือนอ่ะ แต่เทียบกับร้านอื่นๆก็ น่าจะ บอกไม่ได้บอกเหมือน KFC เหมือน ไก่ อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนน่ะ มันเป็นไก่ชุบแป้งทอดนี่แหละแต่ว่ากลิ่นมันออกเหมือนกับมี คล้ายๆกับออกไปทาง ตุรกี เป็นข้าวผัดอเมริกันที่ อร่อยมาก เจ้าหนึ่งเลย เฮียนี่ก็สาวกของข้าวผัดอเมริกันนะ แล้วก็เฮียก็ชอบทำด้วย แบบหาร้านที่แบบเขาทำแบบ ทำถึง ทำอร่อยทำรสชาติแบบดีๆเนี่ย มันหาไม่ค่อยเจอ มาลองไข่ดาวแบบเยิ้มๆนะฮะทอดไข่เก่งนะเด็ก ไข่แบบ กรอบขอบขอบกรอบอยู่แล้วก็ข้างในยังเป็นแบบเยิ้มๆอยู่เลย ร้านนี้ที่พารากอนนี่ มายังไงตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตรงนี้จะเป็นโซน food hall ค่ะ อยู่ในชั้น G นะคะ ตรงข้ามกับทาโก้เบลนะคะ
เป็นฟู้ดบอลอยู่ชั้น จี
food hall ใช่ค่ะ
ตรงข้ามกับเบอร์เกอร์คิงเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทาโก้เบล
ใช่ค่ะ
และอีกสาขาหนึ่งที่อยู่ตรง
อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่อารีซอย3ค่ะ
ซารีอะ อารีซอย3
ค่ะ
แล้วร้านที่มาเปิด กี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้มาเปิดได้1อาทิตย์ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มีเมนูอะไรแนะนำไหม
เมนูที่นี่แนะนำก็ยังจะคงเป็น signature ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็น Chicken Supreme ค่ะ เป็นข้าวมะเขือเทศค่ะทานคู่กับไข่กงจี
Chicken Supreme
ใช่ค่ะ ทานลองมาทานดูได้นะคะ
ก็ถัดจากร้านข้าวผัดอเมริกันนี่ก็เป็นร้านเทพพนมนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นร้านแสนยอด ก็เดี๋ยวพาเดินชมเพลินๆสักหน่อยก็แล้วกันเนาะ